สั้นเรื่อง เมื่อโมเดลกับคอปเตอร์และจีจี้ต้องไปอยู่กับพี่สาวหนึ่งวัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่จีจี้โมเดล แล้วก็คอปเตอร์อะครับค่ะอ้าวแล้วจีจี้อะอยู่ข้างบนหลังคาค่ะจีจี้ไม่ได้ยิน อ๋อโอเค เดี๋ยวพอลงมาปุ๊บเดี๋ยวเล่าให้จีจี้ฟังนะโอเคไหมลูก โอเคค่ะ ก็คือพ่อมีธุระด่วน ที่พ่อไปทำงานมีธุระด่วน พ่อก็เลยจะต้องไปทำงานตอนนี้เลยอ่ะลูก จริงเหรอคะ จริงลูก เดี๋ยวพ่อจะมารับพรุ่งนี้ เป็นงานที่ต้องค้าง ค้างคืน จริงเหรอ โห งานยากไหมอ่ะ ยากสิลูก แต่ต้องทำ อืม ก็เลยว่าจะพาลูกๆไปฝากกับพี่สาว ส่วนน้องอีกคนนึงกับน้องที่เกิดใหม่อ่ะก็แบบว่าไปฝากกับคุณยายก่อน แล้วทำไมไม่เอาหนูไปฝากกับคุณยายเหมือนเดิมอ่ะ กลัวว่ามันจะวุ่นวายหน่อยอ่ะ เดี๋ยวคุณยายเลี้ยงไม่ไหว ก็เลยพาไปอยู่กับพี่ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่คนเดียว ไม่มีแฟน <coughs> โอเคค่ะพ่อ วันนี้ลูกดูไม่ค่อยสบายนะ ก็ไม่รู้อ่ะมีเสลดซึ่งชีวิตจริง ซึ่งชีชีวิตจริงก็เป็นค่ะ <laughs> โอเคลูก บ้านหัวใจเหรอ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่บ้านหัวใจ มันอยู่ใกล้บ้านหัวใจมากเลย แค่ถ้าอยากไปก็อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเออ นี่จะถึงแล้วลูกอีกนิดเดียว อู้หนูอยากแช่น้ำ ได้ลูกแช่ได้ เพราะว่าบ้านพี่เขามันติดกับตรงนี้ไง นี่ไง บ้านพี่เขาถึงแล้วเนี่ย โห สวยจัง อ้าว ไม่ไปจอดตรงนั้นเหรอ จอดไม่ได้ลูก ยาก ยากเกินไป เออ คุณอยู่นี่แหละ โอเคค่ะ ลูก อยู่ไหน ลงมาได้แล้ว โอเคค่ะพ่อ โอเคไป โอ้ย อุ้มจีจี้ด้วยสิ หนู หนูมือหักเพราะจีจี้คนเดียวละค่ะพ่อ พ่ออุ้มเองบ้างสิ เออเออโอเค นี่บ้านพี่เขา โอ้โห อย่างสวยอ่ะ อุ้ย หนูเห็นเตียงนอนด้วย โอ้โห วันนี้นอนกันสนุกน่าดูเลยเนาะ วะคือถ้าอยู่กับพี่อ่ะจะไม่ได้นอนนิดหน่อย ก็คือแบบว่า แบบว่าชวนเล่นก่อนนอนอ่ะ เออ พูดง่ายๆ <coughs> เอิมพี่พ่อมาเอาน้องมาฝาก ออกมาเร็ว อ๋อโอเคค่ะ เตรียมกับข้าวให้น้องเรียบร้อย อ๋อมาแล้วค่ะ โอ้แต่งทรงผมสวยอันน้องสามคนนี้ไปฝากหน่อยแล้วน้องอีกสองคนที่พ่อพูดถึงอะคะ พ่อเคยเล่าให้หนูฟังอ๋อฝากไว้กับคุณยายอะ <coughs> แค่เอาแค่สองคนฝากไว้กับคุณยายก่อนเดี๋ยวค่อย <coughs> เพราะว่า เอาสี่คนไม่ดิห้าคนติดเนี่ยเลี้ยงไม่ไหว ก็เลยให้ หนูดูแลสามคนนี้ไปก่อนโอเคค่ะดูแลได้ง่าย <coughs> มาแล้วเหรอมาแล้วค่ะคิดถึงไม่ได้เจอกันนานเลย อันจี้จี้ น่ารักขึ้นเยอะเลยแต่ว่ารู้สึกว่าตัวอ้วนขึ้นมากกว่า เจ๊เจ๊ก็โกรธพี่อยู่เหมือนเดิม ไปคอปเตอร์ไป โมเดล จีจี้เดินเองนะก็ได้ <coughs> อันนี้มีเสลดหน่อยนะคะก็อาจจะมีเสียงไอหน่อยโอเคค่ะโชคดีค่ะพ่อโอเคลูก นี่ เห็นบ้านพี่หรือยังเห็นแล้วค่ะน่าอยู่มากเลย อืมดีแล้วก็อยู่หนึ่งวันนะพี่เตรียมข้าวให้ด้วยอุ๊ยพี่นึกว่ามากันแค่คนเดียวโหเตรียมมาแค่ชามเดียวอีกชามนึงให้พี่กินเองไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อ่ะ เดี๋ยวทำอีกชามสองชามให้โอเคนะไปนั่งรอเลยโอเคค่ะ โอเค <coughs> เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้นะโอเคครับโอเคค่ะ อืมอร่อยไหมคะ อร่อยมากเลยค่ะพี่ทำอร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะอืม อืมอยากกินอะไรเหรอคะกินอะไรก็ได้ครับจีจี้อยากกินราเมงเพราะจีจี้ไม่เคยกินโอเคค่ะ เดี๋ยวทำราเมงให้จีจี้ก่อนดีกว่า จึ๊บ นี่โมเดลจีจี้อะไร อะไรหรอ เนี่ยวันนี้อยู่หนึ่งวันเรามาทำภารกิจกันไหมล่ะ โอเค ทำภารกิจอะไรหรอ ภารกิจทำให้พี่มีความสุขก็คือแบบว่าทำให้พี่ขำมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเออพอเข้าใจไหมอ๋อเข้าใจ ค่ะว่าทำตลกตลกน่ะ แล้วก็ตัวเราก็ต้องมีความสุขด้วยโอเคนะโอเค แล้วจะอยู่บ้านพี่ให้คุ้มเลยอืม ถ้าพี่ทำอร่อยมากเลย เสร็จแล้วจ้า โอเคใครอยากจะไปสำรวจบ้านก็ไปเลยนะจ๊ะถ้ามีอะไรมาบอกพี่นะหรืออยากกินอะไรอยากซื้ออะไรอยากได้ของเล่นชิ้นไหนก็บอกพี่เดี๋ยวพี่ทำให้ทุกอย่างเพราะว่าพี่มีตังค์เยอะเขาว่าไม่ค่อยอยู่กับใครก็ใช้ตังค์แบบประหยัดประหยัด อ่าฮะ พี่ไปนั่งดูทีวีก่อนนะ ไม่ไม่อยากมีบ้านอย่างนี้เลย ออกมาทีไรนี่ ยิ่งเป็นตอนกลางคืนยิ่งไม่กล้าออกมาเลย ฉันยิ่งกลัวอยู่ อู้รายการนี้สนุก โห ดีนะที่เรามาทัน ไม่อย่างนั้นรายการผ่านไปแล้ว โห เสียดายแย่เลยเรา แน่สามตัวเนี้ยกินเสร็จไอ้สองตัวนี้กินเสร็จยัง เอ้ย จีจี้กินเสร็จเร็ว เพราะว่าจีจี้กินครั้งแรกแล้วชอบติดใจคอปเตอร์เสร็จยังจะเสร็จแล้ว โอเค ไปสำรวจบ้านกันโอเค จีจี้วิ่งช้ามากให้อุ้มอีกแล้วโหตัวหนักขึ้นเยอะเลย อุ้ยสำรวจห้องครัวก่อน นี่มีอันนี้อันนี้ อืม ขอสำรวจห้องหน่อยค่ะ มีหนังสือ อุ้ยหนังสือการ์ตูน อันนี้น่าอ่าน <laughs> มีเปียโนด้วย มีทีวี รายการอะไรไม่รู้อ่ะ พี่น่าจะชอบ อันนี้ห้องอะไร ห้องน้ำ โอ้โห น่าอาบมากเลยอ่ะ วันนี้อาบกันให้ตัวเปียกแบบเปียกชุ่มเลย ได้ โห อุ้ยดูสิ สวยมากเลยระเบียงสีเขียว ใช่ ฉันชอบอ่ะ แต่ฉันไม่รู้นะว่าห้องไหนห้องพี่เธอ ห้องนี้หรือเปล่าเนี่ยมันเขียนอยู่อะห้องพี่สาว คนสวยด้วยชมตัวเองด้วย <laughs> มีคอมแต่ไม่มีโต๊ะ แล้วจะนั่งยังไง นั่งอย่างนี้หรอ หรือว่ายืนทำ เอ้ย โมเดลอย่าพูดมาก ก็ฉันงง ดูสิ มีตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวนะ ฉันลงมาได้ไง โห นี่หนูตามหาพี่ตั้งนานเนี่ย ไม่เห็นจะมาเลย ก็ฉันตกอ่ะ โห ไม่ห้องนี้ ไม่มาห้องนี้ละ ห้องนี้น่ากลัว โอ้ ห้อง Power Puff Girl จีจี้นอนนี่นะ ส่วนพี่ ส่วนเรานอนนี่ <coughs> คอปเตอร์นอนนี่ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นผู้หญิงนะ โอ้โห มันสีเขียวที่นายชอบเลยนะ วันนี้นายก็แต่งตัวสีเขียว เหนื่อยเจ้ามากเลย โดยเฉพาะไอ้ตัวสีฟ้า อืม มีตู้เสื้อผ้าอีกแล้วแต่กลัวตก <laughs> ต่อไป ชั้นที่สองจะมีอะไร อุ๊ย เป็นระเบียงดูข้างนอก วันนี้ชวนพรุ่งไอ้วันนี้คืนนี้ชวนพี่ไปนั่งเล่นข้างนอกดีกว่า โห กระโดดเล่นบนเตียงกันไหม ได้ดิ เตรียมของกันมายัง เตรียมมาแล้ว เพราะว่าเก็บไว้ ไว้เหมือนโกหก จีจี้เตรียมแค่นมกับขนมเอง แล้วก็ผ้าเน่ากับตุ๊กตาแค่นี้เอง พี่เตรียมสกุชชี่เตรียมของเล่นเตรียมอันนู้นอันนี้เตรียมเบบี้ทีมา โอ้เตรียมทุกอย่างเกือบหมดอะ เหมือนเธอย้ายบ้านใหม่อะพูดง่ายๆ มันไม่ใช่บ้านใหม่ซะหน่อย แค่อยู่วันเดียว อืม ดูสิ เตียงก็สวยน่านอนมากเลยอย่างนี้จีจี้จะนอนให้ตกเตียงเลย ตกเตียงก็ไม่ได้นอนไง โห น่านอนชะมัด เมื่อผ่านเวลาไปหลายนาที ไม่หนึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง เนี่ยเย็นแล้ว นี่ ไปโอ เป็นไรเหรอคะพี่ เอิมเปล่าจ้ะ ก็ไปอาบน้ำก่อนเลย เดี๋ยวพี่ทำอาหารตอนเย็นให้กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ก็จะกิน แล้วก็น้องก็ไปอาบน้ำเออ กินก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำจนน้องถ้าน้องอาบน้ำถ้าน้องสามคนอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวพี่จะมาอาบน้ำต่อนะจ๊ะ เอิมแล้วน้องลืมอะไรไหม ไม่ลืมค่ะ ทำไมเหรอคะ เอิมโอเคจ้ะดีแล้วเดี๋ยวพี่ทำกับข้าวก่อน จะไปเล่นอะไรหรือดูทีวีการ์ตูนก็ได้ดูรอก่อนเลยเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้ เห็นภาพนั้นแล้วอุบาทมาก อะไรอะเมื่อกี้เขามองสายตาแปลกๆ เหมือนเขากังวลอะไร นี่ทำไมคอปเตอร์ตัวเตี้ยจัง นี่นายนั่งทำไมอะนายลุกสิ พี่โมเดลขาแต่แต่ทำไมจีจี้ตัวหนักขึ้นจังเลยเฮ้ยไม่เข้าใจ ไปเล่นดูทีวีดีกว่า เอ๊ะแต่รู้สึกว่ากลิ่นจีจี้เหมือนกลิ่นคอปเตอร์เลย กลิ่นเหม็นๆส่วนคอปเตอร์มือเล็กแปลกๆ ก็ฉันไง อะไร ฉันน่ะเธอเธออุ้มฉันอยู่อ้ายโอ้ยฉันถือว่าทำไมพี่มองฉันแปลกๆโอ้อายชะมัดเลย ก็เธออุ้มผิดคนน่ะ ไปดูการ์ตูนกันดูการ์ตูน โอ๊ย นี่พวกแกนั่งเร็วจังเลยโอ้การ์ตูน เรื่องนี้สนุกมาก เรื่องอะไร เรื่องอันนี้ไง อะไรนะ เมื่อพี่น้องพี่น้องจอมป่วนอะไรเนี่ยแหละ เออ ดูวิวดีกว่า ฉันนั่งดูวิวเนี่ยโอ้วิวสวย มีดอกไม้ หืม ดีจัง เสร็จแล้ว นี่ น้องๆ มากินข้าวค่ะ โอเค หิวจะท้องจะแตกอยู่แล้ว แหมโมเดลนี่หิวตลอดเลย โอ้ยจีจี้พี่เกือบปิดประตูเนี่ยก้าหนูเดินช้าเออเดี๋ยวเดินตามพี่ทันกันกระดึกกระดิก โอ้โห น่ากินมากเลย ใช่ไหมล่ะ อันนี้กินให้อร่อยนะ ที่มีเรื่องจะถามแล้วก็จะเล่าให้ฟังด้วย จริงเหรอ นี่หนูต้องไก่อยู่แล้ว นี่โมเดลอยู่ที่นั่นเป็นไงบ้างอะย้ายบ้านมาเกือบครบเลย โห บ้านหลังแรกนี่คือแบบว่าอยู่กันลำบากมากแล้วตอนนั้นหนูอยู่กับพี่แล้วก็จีจี้ แล้วก็อยู่กับเอ่มโปรโม กับโมโมอะไรเนี่ยแหละเออจำชื่อไม่ได้แล้วงง แต่ว่าอยู่กับคุณยายในเมื่อวานน่ะสนุกมากเลย เล่นหิมะกันด้วย ฉันยังนึกถึงหิมะที่เธอปั้นไม่หยุดเลย หิมะที่เธอปั้นนี่มันโคตรจะอลังการมากเลย ปั้นเป็นตัวอะไรเหรอ ปั้นเป็นแมวนะน้ำเหนียวเออส่วนผมก็ปั้นเป็น snowman ธรรมดานี่แหละครับ จีจี้ก็ช่วยพี่ปั้นไง แต่ให้ช่วยนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจีจี้ทำเละ <laughs> ส่วนพี่เหรอพอหิมะตกพี่ก็ พี่มีเพื่อนแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันก็เลยชวนมาเล่นหิมะแถวๆตรงทะเลตรงนั้นน่ะ เหรอ ใช่แล้ว สนุกมากเลยอะแต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งที่ตลกมากเลยก็คือปั้นไปปั้นมาหิมะพี่มันดันถลายแล้วมันก็จมน้ำเลยเพื่อนพี่คือแบบอ้ายไม่นะปั้นมาตั้งนานจมได้ไง โหเรื่องราวพี่นี่น่าตลกจังแต่ถ้าสมมติพี่อยู่เมื่อวานน่ะพี่จะขำ เพราะว่าคอปเตอร์นี่คือหน้าซีดเลยเห็น โมเดลที่ที่หนูปั้นน่ะ เหรอ กินอิ่มยังพี่ยังไม่อิ่มเลย <laughs> พี่ว่าจะต่ออีกชามนึงนี่ไงอีกชามนึง มันคือแซลมอน ผมนึกว่าอะไรหรือป่ะพี่ผมนึกว่าปลา ปลาไหลคุงที่โอ๊ยไม่นะ ผมนึกว่าปลาไหลคุงที่ถูกจับมาเป็นแซลมอน เออพูดไม่ออก แต่ว่าตอนแรกผมมองเป็นเนื้อเนื้ออะไรเนี่ยแหละเออแต่อร่อยดีผมชอบส่วนโมเดลหรือไก่ค่ะเดี๋ยวกินแล้วผอมอยู่ดีใครกินแล้ว ใครเป็นเหมือนเราบ้างที่กินแล้วยังผอมอยู่เลย ส่วนคนที่กินน้อยแล้วอ้วน อย่างคอปเตอร์ที่กินน้อยแต่ยังอ้วน ถือว่าทำไมตัวหนักขึ้นจัง โอ้เดี๋ยวพี่ว่าจะไปนั่งดูทีวีรอน้องๆอาบน้ำเสร็จบอกพี่ด้วยนะโอเคครับโอเคกะ หรือสิรายการอะไรจะออกมาอีกโอ้โห อีกแล้วครั้งที่สองโหรายการเดิมแต่ไม่เป็นไรน่าสนุก มาทำไม น้องๆมาทำไมคะ อ่าแค่มาดูเฉยๆ ไปอาบน้ำเร็วเดี๋ยวพี่รอโอเคครับโอเคค่ะ ไปคอปเตอร์กับจีจี้ไปฉันอุ้มจีจี้ไป เดี๋ยวฉันจับมือคอปเตอร์ฉันอุ้มจีจี้ไป ไป เนี่ยเธอเหมือนเดิม เหมือนเดิมอะไร ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมสักหน่อยก็เธออุ้มฉันนะส่วนเธอจับมือจีจี้อ้าว เนี่ยแล้วก็เดินผิดชั้นอีกโอ้โหตกมาเจ็บปะเนี่ย ไปอาบน้ำ ถอดเสื้อผ้าหนึ่งสองสาม ปิ้ง อ่ะถือว่าตัดไปตอนอาบน้ำเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน โอเคขึ้นไปกัน โห แต่งตัวอย่างนี้อย่าบอกนะว่า ใช่เลย <laughs> โอเคไปประจำที่เตียงกันอุ้ยวันนี้ชวนพี่มาเล่นปลาหมอนกันไหมล่ะได้ดิพร้อมหน้าแหกเสมอ เอ๊ะ อุ้ยระหว่างรอเขาก็เล่นทายคำถามกันเอามาฉันเตรียมมาเยอะเลยได้เด้จีจี้พร้อมเสมอแต่จีจี้ไม่รู้อะ จีจี้ไม่รู้ อ่ะถามมาเลยใครก็ถามก่อนใครแนะนำใครแนะนำให้เล่นเกมนี้ก็ต้องถามก่อนโอเคคำถามแรก ก็คือ น่าจะเสร็จแล้วนะเห็นเล่นกันข้างบนห้องนอนไป อาบน้ำดีกว่า มาหนึ่งสองสาม ถือว่าตัดตัดตอนออกมาข้างนอกเลยดีกว่า พี่ครับอะไรคะ มาเล่นกันเถอะครับเล่นปลาหมอนได้สิ แล้วก็นอนกับหนูได้ไหมคะ หนูเหงา แหมมีพวกเราสองคนนี่ไม่เหงากว่าเดิมเอ้ยไม่ไม่ไม่หายเหงาเลยเหรอ ก็อยู่กับพี่ด้วยมันก็แบบอบอุ่นขึ้นเยอะไงมาเล่นปลาหมอนกัน เดี๋ยวพี่ไปหยิบหมอนก่อนเอาหมอนคอปเตอร์เนี่ยแหละโอเคครับผมให้ได้เสมอ ทุกคนพร้อมไหมพร้อมปาหมอนได้เสมอ โอ้ยพี่ตั้งท่าแล้วเหรอ เอิมโมเดลหันไปข้างหลังก่อนไหมทำไมอ่ะจะแกล้งฉันเหรอว่ามีผีไม่อ่ะเธอรู้สึกคันเท้าหรือเปล่าก็คันอยู่นะ นะหันก็แหละอะ เจเจยังไม่เริ่มเลยตากีกี้อยากเล่นจนจะตายอยู่แล้วถ้างั้นก็มาดิพี่ซัดได้เสมอโอ๊ย โอ๊ยพี่ซัดแรงจังเลย ก็เล่นปลาหมอนมันก็ต้องทำแรงอยู่แล้วนี่แน่นี่แน่ทำพี่แรงบ้างนี่ไงนี่ แหม นี่ไงโอ๊ยพี่ผมเห็นนะไอ้สิพี่ ผมรู้นะว่าพี่ไอเนี่ยพี่ตีมา ก็เล่นปลาหมอนกันก็ต้องตีนี่นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยมันไม่ได้ปลาหมอนแล้วมันปลาเอ๊ะมันไม่ได้ปลา อะไรวะ เออมันปลาแค่ตัวหมอนมันไม่ได้ปลาคนไปด้วยเออ โอ๊ยไม่ได้ทำปืนเออ โอ๊ยหมอนโดนหัวพี่หมดแล้วขอโทษค่ะอ้าวแล้วไหนพี่บอกว่าจะเอาหมอนผมไงอ๋อพี่มีหมอนพี่อยู่แล้วนะนี่นะนี่เนี่ยปะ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 โอ๊ยผมจะล้มอยู่แล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ผมหลบได้เออนี่แน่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 โอ๊ยไม่เจ็บครับเออเออนี่ไงถอยหลังเลยเป็นไงล่ะ นี่จีจี้ถ้าจะทำให้แรงนะพี่จีจี้อดขนมแน่จะยึดขนมหนูได้ไงล่ะเพราะแรงฉันเยอะไงล่ะฉันสามารถยึดขนมเธอได้ ถ้าทำฉันแรงก็ได้เดี๋ยวหนูทำเบาๆทำเบาๆแต่พี่ต้องเอาขนมหนูขึ้นก่อนนะเข้าใจไหม โอเคพี่เอายัดใส่ตู้ของจีจี้แล้วโอเคเดี๋ยวหนูทำเบาๆเออเบาๆเออเบาเบามากเลยพี่เป็นไงล่ะเบาเบามากเลยเบาไหมพี่เบาไหมเบาหรือเปล่าเบาไหมโอ้โคตรเบาเลยจีจี้เบามากเลยเบาอย่างเงี้ยอืม ไหน เออนี่ไงนี่ไง ไม่เห็นจะเบาเลยเห็นบอกทำเบาไงโอ้โห โหดูท้องฟ้าดิโห ว่าบอกว่าจะพาพี่ไปดูนอกระเบียงไม่ทันและเล่นตีหมอนกันเฉยเลย หืมเปลี่ยนไปทำพี่เขาแล้วเหรอใช่ไง เออ นะเห็นโมเดลทำทำบ้างเออนี่แน่นี่แน่อืมอืมอืม มาดิ จะทำท่าทำไมล่ะเออพี่ก็ทำอืมอืมอืม ทำจีจี้เหรอจีจี้จะร้องไห้นะ อืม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 นี่แน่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  โอ้นี่เต้นหรือเปล่าเนี่ย เต้นมันกระโดดนี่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 ไอ้ โอ้ยตีหมอนจะจะสลบอยู่แล้วเนี่ย นี่นี่นี่ เต้ นี่ นี่โอ๊ยตีหน้าตัวเอง โห อุ้ยตี ระหว่างสองคนนี้ตีกันแล้วก็เต้นด้วย นี่แน่ อืมปาร์ตี้ตีหมอน นี่แน่นี่แน่นี่แน่หนูไม่แพ้หรอกหนูไม่แพ้หรอกอืมนี่แน่นี่แน่พี่ก็ไม่แพ้ รู้สึกว่าสองคนจีจี้กับพี่สาวนี่จะแต่งตัวเหมือนกันนะแต่พี่สายโดเรมอนส่วนจีจี้เป็น เอิ่มบับเบิ้ล เฮ้ยรู้สึกง่วง โอ๊ยรู้สึกง่วง นอนดีกว่า นี่แน่นี่แน่อุ้ยหนูจะแพ้แล้วเป็นไงล่ะพลังพี่เยอะอ้ายหนูจะแพ้แล้วเป็นไงล่ะอ้าวพี่ อ้าวหลับจริงซะงั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาส่งเตียงก่อน โหบรรยากาศมืดและสวยมาก ไอโมเดลนอน งอมงอม จีจี้จะคนอื่นเขานอนกันหมดแล้วอย่าบอกนะว่าพี่จะพาหนูนอน นั่นแน่รู้ทันซะด้วย ถ้าอย่างนั้นถ้าทายคำถามถูกเดี๋ยวให้เต้นแล้วก็ให้ตีหมออีกสักสองสามสี่ห้ารอบโอเคนะโอเค โอเคนกมีหกตัว โดนยิงไปสองตัวแล้วนกจะเหลือเท่าไหร่ เหลือ ศูนย์ อ้าวทายถูกเฉยเลยเพราะว่านกมันตกใจแล้วก็บินหนี อ้าว หนูทายถูกเฉยเลยอ้าวคอปเตอร์ไม่นอนเหรอ ไม่อ่ะผมเห็นบรรยากาศแล้วไม่อยากนอนละ อืมถ้างั้นก็เต้นกัน เมื่อผ่านไปหกนาที อืมเป็นไงเป็นอะไรเหรอจ๊ะหนู พี่บอกว่าห้านาทีนั้นพอผ่านไปหกปุ๊บมันก็ง่วงแล้วอะ อ๋อเหรอไปนอนกัน โอเคอืม เอาละแล้วข้อนี้ก็จบลงเพียงแต่เท่านี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดเลยกดตอนนี้เลยครับกดเลยกดเลยกดเดี๋ยวนี้กดเลย แล้วก็กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดตอนนี้เลยค่ะไม่ต้อง ไม่ต้องรอ จบกดเลยกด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  โอเคนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บสวัสดีค่ะ